ที่นี่เคยเป็นพระราชวังของพระมหาอุปราชมานานนับศตวรรษ เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินานกว่า100 ปี ที่จัดแสดงสมบัติชั้นเลิศของไทยอย่างภาคภูมิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะคะ เรามากับปี 2 แล้วก็ปี 3 นี่คือเพื่อนๆของเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปชมนิทรรศการด้านในกันค่ะ
ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลย
พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ที่ประดิษฐานพุทธศิลป์ได้รับการอนุรักษ์ให้คงความงดงามเหมือนเมื่อ 200 ปีก่อน เช่นเดียวกับจิตรกรรมฝาผนังดั้งเดิมยังคงความสมบูรณ์น่าชม อาคารนิทรรศการสมัยใหม่สองหลัง เป็นที่จัดแสดงโบราณวัตถุล้ำค่าจำนวนมาก จากหลากหลายยุคสมัย ทำให้เราเข้าใจพัฒนาการของอารยธรรมของประเทศ ผ่านงานศิลปะ ทำมาจากศิลา ศิลปะทวารวดีเหล่านี้มีลวดลายอันงดงาม ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ แสดงถึงการรับพระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดียเมื่อราว 1,500 ปีมาแล้ว โดยหมายถึงการแสดงปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า เป็นงานพุทธศิลป์ ซึ่งนิยมสร้างขึ้นในสมัยนั้นนอกเหนือจากพระพุทธรูป โบราณวัตถุสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของที่นี่คือ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง อันเป็นหลักฐานกำเนิดอักษรไทยเมื่อกว่า 700 ปีก่อน และได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกความทรงจำแห่งโลก หรือ Memory of the World โดยองค์การยูเนสโก ที่พิพิธภัณฑ์นี้ยังมีโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมจากหลากหลายประเทศในเอเชียจัดแสดงให้ชม